สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินจะมากินข้าวกับนี่เลย ผักสดนะคะ เพียบเลยมีหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้มินปลูกเองนะ ลูกชิง ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่เลยค่ะทุกคน นี่เลย แล้วมินจะกินคู่กับนี่เลย กะปิคั่วสุกครัวไทยๆค่ะมินจะบอกอร่อยมาก อันนี้ก็คือคลุกข้าวกินจะบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะกินคู่กับนี่ด้วย ลูกเนียงสดๆกรอบๆเลยค่ะทุกคน แช่น้ำไว้ แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปแบบสดร้อนๆอร่อย สดชื่น แล้วก็ข้าวนะคะนี่ใส่กระมังเลยค่ะ ทุกคนจะได้กินอย่างสะใจนะคะ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากะปิคั่วสุกนะคะ ของครัวไทยๆไปขยำคลุกข้าวกันนะคะ เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นมันอาจจะแข็งๆหน่อยนะ เพราะว่าเขาใส่กะทิด้วยไงเนี่ย จะบอกหอมมาก อืมทุกคนดู อันเนี้ยเพิ่งออกเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะ ถ้าเราเอาออกไว้อะมันจะเยิ้มแบบโอ้โห จะบอกว่าน่ากินมาก อันเนี้ยเพิ่งเอาออกมามันก็เลยจะแข็งๆนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ นี่นะคะ กะปิคั่วสุกครัวไทยๆค่ะ นี่เลย ขยำไปแบบเยอะๆ ใครอยากกินนะคะ จัดเลยค่ะทุกคน อร่อย ชอบกลิ่นมาก กลิ่นหอมสุดๆ นี่ค่ะ มีผักชีด้วย ใส่ไปเลย มีลูกกระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบนี่มีทั้งแบบต้มแล้วก็แบบอันนี้ ลูกเนียงสดๆนะคะ เอาไปแบบแช่น้ำมันก็จะยิ่งกรอบ นี่เลยค่ะ ปอกเปลือกเรียบร้อย เพียบเลยทุกคน มีสตอดองด้วยนะของครัวไทยๆ แต่ว่าไม่ได้เอามากิน มันเยอะเกิน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลูกชิงหน้าบ้านเลยค่ะ ชอบกินจนต้องปลูกไว้เองอะ แต่ลูกชิงอันนี้จะฝาดนะ ไม่เหมือนมะเดื่อที่มินกินนะ มะเดื่อที่มินกินอะไม่ฝาด ที่มินเคยกินแบบในคลิปอะ อันนี้หอมแดง ลูกชะเอมหรือว่าอ้อยสามสวนค่ะ มีเป็นจานเลยนะ แต่ว่าใส่แค่นี้ก่อน นี่เลย เราจะกินกับกะปิคั่วสุกครัวไทยๆนะคะ บอกเลยว่าเด็ดอร่อยค่ะ เพราะว่า มันเหมาะกับผักสดมากๆ ชอบมากๆ มันหอมแบบสมุนไพรค่ะ กินบ่อยมากนะคะ ที่รู้ว่าอร่อยเพราะไม่ได้กินครั้งแรกนะคะ กินบ่อยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินกับลูกเนียงกันเลยนะคะ หอมสมุนไพรค่ะ หอมกลิ่นกะทิมาก กลิ่นกะทิแบบ เหมือนเขาใช้หัวกะทิแบบเข้มข้นมาก มีความภูมิใจปลูกเองค่ะ พวกผักที่ฝาดๆนะคะ กินกับพวกแบบกะปิคั่วสุกไตปลาคั่วสุกนะ โอ้โห เหมาะมาก ทุกคน ซุปร้อนๆค่ะ จะบอกว่าซุปหวานมาก หวานผักค่ะ คนใต้ก็อาจจะเรียกแกงเลียงนะ แต่ว่า มิ้นไม่เรียกแกงเลียงเพราะมิ้นใส่กะปิน้อยมาก ก็คือแบบถ้าแกงเลียงมันจะข้นแบบมันจะมีความแบบน้ำมันจะเข้มเข้มข้นเข้มข้นเนาะ เข้มข้นกะปิ จะใส่กะปิเยอะกว่านี้ค่ะ อืม ลูกเนียงสตอนี่คือข้าวสุดๆอ่ะ ใครที่อยู่เมืองนอกนะคะ เขาส่งเหมือนกันนะคะ เผื่อแบบว่าใครอยู่เมืองนอกแล้วแบบอยากกินอะไรเงี้ย ส่งเหมือนกันส่งต่างประเทศด้วย แล้วก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เผ็ดกลางๆ อืม แต่ ลูกชิงเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบกินแบบพวกผักที่มันฝาดๆอ่ะ น่าจะแบบไม่ชอบนะคะ เพราะมันฝาด กะปิคั่วสุกนะคะ มิ้นจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์ เป็นลิงก์ Shopee แต่ถ้าเกิดใครไม่มี Shopee อยากสั่งใน TikTok ทักแชทมาค่ะ เพราะว่า ลิงก์ของ TikTok ไม่สามารถ แปะในช่องของ อ่า Facebook ได้นะคะ ทักมาได้เลย เดี๋ยวแอดมินจะตอบให้นะคะ จริงๆมีผักเยอะกว่านี้ แต่ว่า กะละมังเล็กไปค่ะ อันนี้เล็กแล้วนะ มีใหญ่กว่านี้ มิ้นท์ซื้อกะละมังไว้หลายไซส์เลยค่ะ กินกะละมังอ่ะคือข้อดีคือมีคนทักเยอะค่ะว่าทำไมต้องกินกะละมังด้วย <laughs> ก็เลยแบบเออกินกะละมังคนจะได้ทักเยอะๆ ไข่ต้มนะคะ กะปิคั่วสุก ไตปลาคั่วสุกมันเข้ากันมากอะ มิ้นบอกเลยมีคนไปทำตามแล้วก็มาเม้นเต็มเลยว่าคืออร่อยมากไม่คิดว่ามันจะอร่อยเพราะมันดูจืดๆชืดๆแบบเหมือนไม่อร่อย สูตรมิ้นก็ลงไปแล้วนะคะก็คือใครอยากรู้ว่าวิธีทำทำยังไงก็ไปลองดูนะคะ เอาให้เหมือนสูตรมิ้นเป๊ะๆนะแล้วค่อยบอกว่าไม่อร่อยนะอืมบางคนแบบว่า อ่า ไปใส่ปลาร้าไม่ใช่สูตรมิ้นค่ะใส่ปลาร้าก็ไม่ใช่สูตรมิ้นใส่กระเทียมก็ไม่ใช่สูตรมิ้น สูตรมิ้นต้องกะปิเท่านั้น แล้วก็ต้องกะปินิดเดียวเท่านั้น ใส่กะปิเยอะคือเหม็นเหม็นกะปิค่ะ มิ้นจะไม่กินข้าววันละหนึ่งมื้อได้ไงมิ้นกินข้าวมื้อหนึ่งมิ้นจุกไปประมาณสามวันอะหมายถึงว่าจุกข้าวนะคะ แต่ก็ยังกินอย่างอื่นได้ปกติ บางคนบอกเอ้าจุกข้าวแล้วทำไมยังกินอย่างอื่นได้ ไม่เหมือนกันข้าวเนี่ยมันมันแน่นค่ะทุกคน อิ่มแล้วอิ่มเลยก็คือไม่สามารถกินสองมื้อได้ บางคนเห็นว่ามันกินเยอะใช่ไหม ถ้าแบ่งเป็นสามมื้อนิดเดียว กินผักเยอะ ข้างในมันเป็นสีชมพูเออสีม่วงปะ ฝาดฝาด โอเควันนี้มิ้นก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะก็ กะปิคั่วสุกนะคะไปจัดกันเลยค่ะอร่อยมากไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ